สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ไม่สวยนะคะ
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้สิพากันไปอันเบิ่งหางนาพี่น้อง ฝนมันตกรินอยู่บ่เซาจักเทื่อ
ไปเฮ็ดโต่ง
ไปลงไปอันเฮ็ดโต่งใส่ปลาเบิ่ง หม่องมันหางนาน่ะ หม่องมันเคยลงหั่นเด้พี่น้อง ตะกี้นางบ่ทันได้เฮ็ดดอก กำลังสิไปเฮ็ด เพราะว่าน้ำบ่ทันมีตะกี้นะ น้ำเฮาก็สิมีค่ะ ก็เลยสิไปเบิ่งว่า มันสิลงบ่ค่ะ พี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ไปกับน้องบิ๊กกับแม่น้องบอย ให้น้องบอยเฝ้าฮ้านค่ะวันนี้จ้า ไป นั่งเร็ว
ๆ ย่างเร็วๆ อยู่
แม่น้องบอยก็กำลังเตรียมผ้าแยงค่ะพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งค่ะว่ามันสิลงบ่ เอ้า แล่นละบัดนี้ อันนั้นก็บ่เอาเว้ย พอน้องบิ๊กนั่นแหละ ถุงยางก็บ่เอาใส่หัว
จะอยากจะเจาะเฮา
เอ้า มันก็เปียกกล้องแม่ กล้องอันจ้องอันน้อยๆ ไปใส่ ย่ามัน ไปลงไปนำกันพี่น้องเอ๋ย ฝนก็ตกรินเบิดคืนค่ะ น้ำสิล้นแล้วอันนี้ เออ น้ำเต็มตีน พาลงเถาะลงท่งลงท่าอีกแล้วค่ะ ผู้ละพี่น้องอยู่หางนา ผู้ละหม่องเฮ็ดก็ได้ ฮะ เออ มึงว่าว่าสิลงไปสองมื้อสามมื้อยังบ่ลงเพิ่น โอ้ย ข้าให้น้ำมาเพิ่นบอก ปากไปเบิดเลยเนาะบิ๊ก
เนาะ ดูนะ เนาะเว้ย ฟ้าเตียงบนหนึ่งปกปกปกแป๊กเลย
อ่ะ ฝนตกมันกำลังปกแป๊กปกแป๊กเลยเนาะ ข้าวก็กำลังจะออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตากฝนเด้อ 11 วันเดี๋ยวเพราะว่าโควิด
โอ้โอ้โอ้ย มืดเกือบ
เด็ก
อ้ายนัดมารอ
ไปแล้ว
ที่ บขส. ขนส่ง
ลุกลงมาน้ำ
ผู้บ่าวฝั่งโขง อ้ายคงสิลืมนัดแล้ว นั่งท่าจนสาย แต่อ้ายบ่มีวี่แวว หลอกน้องให้มานั่งแจว ท่าแล้วก็บ่เห็นมา ผู้บ่าวหนองคาย จั่งใดจั่งลืมลงได้ นัดกับน้องไว้ ว่าสิพาไปยามยา ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคมื้อออกพรรษา ดีใจสิได้ไหว้ย่า เฝ้ามาถ้าอ้ายแล้วฟ้าว มือถือ
ย่างเบียดหมู่อยู่เนี่ย
น้องโทรติดต่อบ่ได้ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด นั่งไห้น้ำตาพังยาว 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน นั่งนั่งเจ้า ฮู้ว่าเบิดหวังนางสาว บุญเฮานี่บ่ฮอดยา ย่างหิ้วกระเป๋า ขึ้นนั่งแท็กซี่มิเตอร์ น้ำตาไหล หมดหวังบ่สมตั้งท่า ผู้บ่าวฝั่งโขงสั่งเฮ็ดน้องลงอ้ายจ๋า ฮ้องไห้พาใจคืนมา รักษาอยู่โรงงานเก่า
เอาไปแต่ผู้เดียวนะ เออ
ผู้พ่อของตัดหญ้าอยู่ บึดๆ อยู่ เด้นะเสื้อนะ ไปเอารถ
พอแล้วยังแก่อยู่
พ่อมันเปียกแล้ว เอารถ พ่อมันเปียกมันบ่ใส่ดอก น้ำเต็มไฮ่เต็มคันแหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินซุมื้อซุมื้อแล้วกะ ได้เต็มคันอีหลีตัวเลย พอดีแล้วข้าวออกแล้วบัดนี้ ตอนแรกว่าสิห่อข้าวว่าสิอันนั้นได้มื้อนี้นะ แต่บ่ให้จัดงานจัดการก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ห่อขนมไว้ถิ่มคือบ่ได้ถิ่มราคา น้องบิ๊กกินเบิดราคา
บ่มีน้องกินผู้เดียว
น้องฟ้า
อร่อย
กินเบิดทุกคนนั่นแหละค่ะ
เบิดแหละ
เออ เบิดแล้วนะ พ่อมึงว่าหยัง อะไรเอ่ย จิปู เอาไหม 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 เอาไหม
มันสู้ มันสู้ อย่า หามันสิงับมือเจ้า
เออ
โอ้ เก่งแต่วะ
พี่ทำงานไหม พี่ทำงานไหม <laughs> คัดถีบเหรอ อ้าว เอามาสิแง่ปั๊บจะเพิ่น เอา เอา เพิ่นเฮ็ดงางๆ ใจ
เอาบ่
เอา เอากล้ามมันดิ
ก่อนไปเนาะ
เอา
ให้น้ำเด้อ เจ้าบ่
เออ เอาไปโลด เอาไปเลย อีปูค่ะ จีปูค่ะ ปุกลุกกับมา พอปุกลุก โอ้ย แม่เฒ่าน้อยแล้วอันมาก่อนละบิ๊กเอ้ย กูได้แม่เฒ่าน้อยแล้วลงมาก่อนละ ได้บ่แม่เฒ่าน้อยนะ แล้วเฮ็ดโต่งแล้วแล้วนะ น้ำบ่ทันล้นดอกพี่น้องเอ้ย เรามาดักมันไว้ก่อนจ้า มาฮอดแล้วพี่น้อง <coughs> น้ำกะฮั่วค่ะให้นี่นะ น้องบิ๊กกำลังอัน <laughs> ยืนเบิ่งอยู่ ได้หม่องเฮ็ดหม่องเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ห่างมันก็ยังอยู่ ก็สิเอาผ้าแยงมาขึงลงในนี่แหละจ้า ปกติมันก็ น้ำมันก็สิไหลลงมานี่ แต่วันนี้บ่ทัน น้ำบ่ทันได้ล้น ไฮ่ล้นคันซ้ำ ฝนมันกำลังตกค่ะพี่น้อง ทำที่เดิมค่ะ หม่องมันเคยลงมา น้ำห้วยก็กำลังมีค่ะพี่น้องเอ้ย เล็กน้ำห้วย ห้วยก็ห้วยน้อยๆ ฮ่องน้อย บ่แม่น น้ำไผ่ น้ำไผ่ พ่อน้องบอยกำลังมา ตึงหม่องเก่ามันออกค่ะ พี่น้องเอ้ย ทำที่เดิม ฮะ เฮ็ดยาวๆ แล้วมันจังไหลลงอันนั้น น้ำมันจังจูบลง
พาลงไปได้น้ำยันงูหกเนาะ
หม่องเก่าค่ะพี่น้อง เฮ็ดหม่องเก่าค่ะ ยามปลาลงก็ได้หลายอยู่เด้นี่นะ
บ่มั่นใจแล้วปีนี้
น้ำบ่ค่อยอยู่ให้อยู่คันเนาะ
แห้งเบิดเลย
น้ำบ่หลายคือแต่เก่า
รับขาแล่นเรียกเรียก ขาอยู่เทิงจุด
แม่ตะน้อยว่า มันล่นให้ของเฮาหน้านั่นน่ะบ่อยู่นะ ประเทศมันยังแล่นขึ้นรุ่มๆอยู่แล้วอ่ะ
มันแล่นพื้นป่านะมันบ่ทันได้กินข้าวมันเกสรข้าว
แต่เฮ็ดไว้ซื่อๆนี่แหละเฮา
ไม่ได้
อ่ะ
พอดีมันก็ขึ้นไปกินอันเกสรเขา
เกสรเข้าแล้วมันจะลง
เออ
แม่
มันกินเกสรเขาแล้ว แล้วมันก็ลงละค่ะบัดนี้ เขาบ่ทันได้เอาออกเลย
ผมไม่เข้าเรื่องหมู่ว่านช่องมันลุกไอ้เจ็ดปลกเหลี่ยม
ของไผ
มันทับป้อ
เราอยากแล้ว
ของแม่ทับปอบ <coughs> แม่น
โอ้ยป่ามันบ้านนี้คนเข้าโต๊ะมันแดดมันเข้าออกเลิก
ทางด้วยนะโคตรหน้าโคตรโน่นทาง
สองน้อยนี่ก็ลงมานำอีกนะ
แทงสุก เป็นยังนี่เป็นยังนี่เออบวมเฮ้ย มาไงกัดมันมือนั่นปะจักนี่นะ โอ้ขึ้นไปเอายามันกินด้วยเนี่ย บวมเลยนะ
แม่นเด้อห้อยแขวไปจักนั่นน่ะมาตัวได้กัดเพิ่นน่ะ
เออ บ่มือนะบ่จักนี่นะยังตอดมันนะบ่จักมือมันห้องนะเด้มือว่าไปเที่ยวเบิ่งนั่น มันงอดเลยขี้เข็บนี่แหละขนาดนี้
อืม
มือมันห้องกลางคืนนั่นเด้พากันเยื่องไฟเบิ่งน่ะบ่เห็นอีหยังนี่
โอ้ฉันเห็น งอก
มีเงาะตอดเพิ่นด้วยค่ะ
มันงอกกับพี่เชฟสองอย่างมันไวเป็นเงามันเห็นนะมันเชฟเงา มันเสมอ
หญ้าอันนี้นะ หลายแท้
บ่ตายจะเบิดจักเทื่อนะซับ
โอ้ยบาดนี้พันปูนแม่โก้ยบาด
พักเอ้ย เกือบจู้ว่าเจ้าจะไปพันได้ไหม
ทันหยัง
โอ้ย
<laughs>
ล็อกหมดเลยแถว
ผู้ได้ปูนมาเทนะฮะ
เอาเองนั่นแหละเอามาเต่งกันนะว่ามา
ปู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 
บอก
ทางก่อนค่ะพี่น้อง
ไม่ทำ
เตรียมนะคะ กำลังจะ กระสอบปุ๋ยรองค่ะก็จะเอาผ้าแยงใส่ สองผัวเมียกำลังเฮ็ดค่ะ ลูกชายยืนให้กำลังใจกัน <laughs> นายายเฮ็ดเผลอเลอะอยู่ ปูขึ้นมาจ้า ปูขึ้นมาก่อน
โอ้ยฟัง ตัด คนขี้ดินติ
ก้นดินถมค่ะ
ว่าเพื่อบ่ให้น้ำมันเซาะดินไปเด้
หาตัดไม้มาเสียบก่อน แล้วก็ถม
ตะปูตะปูคอเลยค่ะ
คอก่อนค่ะ
เด้ อัดแล้วมีน้ำแล้วเด้
แล้วก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง <coughs> บ่ทันเสร็จคักดอกค่ะ ยังสิได้บอกข้างอีกอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ รอแต่น้ำมาเท่านั้นละค่ะบัดนี้
เฮ็ดแล้วฝนก็หยุด
<laughs> เฮ็ดแล้วฝนก็หยุดอีกแล้วค่ะ กะย่ามันบ่ทันลงดอกปลานะ
ปลาบ่ทันมี
มีน่ะมันมี แต่ว่ามันบ่ทันลงมา มันยังปีนขึ้นอยู่นะคะ
มันขึ้นเทิงพุ้น แก้ว เออ นี่ได้แล้ว
ได้แล้วจ้า และแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ รอแต่น้ำมาเท่านั้นแหละ ปะไว้นั่นแหละ เออ ให้มันสิตรงๆลงนะ
มาแต้มเฮ้ย มาเฮ็ดแต้ม
แล้วก็จะแถมข้างมันขึ้นหน่อยนึงนี่ แถวตีนนี่
เออ แถมเบิดหั่นแหละ ยับ
แถมทางไหน
<coughs> นี่นี่
แถมทาง ฮะ
ดินมันลุกนี่
เออ ก้นซ่อมมาแถวนี้แล้วนี่
บ่ได้เอา
แต่นี่มันก็ตึงเลิงโพดนี่ ซ่อมโพดแล้วนี่
บ่ได้เห็นปิดนั่นแหละนั่น
บิ๊กซี่ ทำอะไร
เดี๋ยวมันหัวนะ มันเคยหัวนะ
นี่นี่นี่แถม เออ นั่นแหละ ยับมาอีก ยับมาอีก ยับไปอีก ยับไปอีก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง โต่งค่ะ อันนี้โต่งค่ะ
โต่งหางนาน้อย
โต่งหางนาน้อยค่ะ หม่องปลาลงค่ะ แต่ละปีก็ได้ในนี่ละค่ะ เฮ็ดปลาแดกค่ะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บค่ะ
สบายดีป้าลุง
ฝากนะไหม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้
บิ๊กซี่
บิ๊กซี่
คนหมาน
บิ๊กซี่แขวว่องเลยเด้อจ้า <laughs> จ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดี